มอซุนคะตัวนับสามห้าคำนั้นก็ห้าสามเป็นตัวนับอันเป็นผู้นำสูงผู้อ่อนโหสูงเป็นคนมีตังคัดเจอเ์เหการสังก็เเ็ดเตเตเ,เป็นคนอันมีใต้ก้อหลีก้นหลงจอยแถม้นหลงหัก้นหลงเอลู้นหลง้นหลงจอยแถม เลยว่าเป็นต้นนับอันดีค่ะเพราะว่าเจ้าต้นนับ3ามห้าห้าสามในตั้งคัดใจก็แก้ตั้งยึงอันก็มันกึมหน้าการก็คัดจตำแหน่งก็สูงอำนาจก็มีก็ต้นนับห้าสามสามห้าก็เป็นต้นนับที่ดีเป็นต้นนับอันดีอันอันหนึ่งต้นนับตัวดีตัวหนึ่งตัวนับสามห้าห้าสาม เป็นตัวนับภูน้ำสูงโดยภายนอกก็เป็นก้นแก่นแข็งมีปารามีมีอำนาจมีก้นหลวงจอยหรือก้นหลวงจอยแถมมีไต้ก็ก้นอยู่จำ้ำกล้ามแถมปั่นแหง้งไลห้าบตั้งจอยแถมเนื้อเปินอ่านตั้งเปินไรว่าเป็นก้นกล่ำดีเป็น,นก้น เมตตาดีอจุนดีก้อนหนึ่งเป็นก้อนอันเฮ็ดการมักมีการกล้าขายการเงินลองขึ้นใหญ่มาสูุ้งการเงินขึ้นใหญ่มาสูุงการงานขึ้นใหญ่มาสู้งการเงินการกล้าขายขึ้นใหญ่มาสูุ้งเป็นก้อนอันคัดเจอเล้เป็นก้นคัดเจอเป็นก้นอันมีน้ำกัดเนาะเป็นคนมีน้ำกัดในผ่าเฮ็ดช่าง การงานปกป้องพระวเจ้าเก่าตาพระว่าจัดปานเจ้าเก่าเต็มีรองตัวตนขึ้นอย่างมาสูงและเฮือกเฮืงเปิงเสิกัดเย็นเชื้อสานั่นนาเฮินเจ้าเก่าก็ดีพระว่าเจ้าเก่าก็ดีจัดปานเจ้าเก่าก็ดีเจอคือปิ้นงเจ้าเก่าพ่อเมเจ้าเก่าไต้ก็เจ้าเก่าแต่เปแต่ป้านเจ้าเก่าไลหลีจอมนะตัวนับสามห้าห้าสามเป็นตัวนับที่หลี ตัวนับในอ่ำป้อมีตั้งเกี่ยวใจกะหืนะห่างปอเกียกแวนแวนตึงตึงห้องห้องจะใน,นก่ำปอใครมีเป็นตัวหนับอันมันมัน,มนกึ้มกึมและคัดติตินะคัดติติเฮลก็เฮ็ดการเฮ็ดงานเกยเกยก,การงานสังกัดอ,อ,อ่องอ่องอ่องมันกูมิลเข็มดับกูมิล้คนคนเฮ็ดการไปมากมีการกล้าขายก็เลยชัดตี้ว่าอย่าไปเจอไว yêu bị tơ na, có tuấn nắp 3 ha nay lấy sát tì mới long chơi long có hay vơi tì, na, côn an chơi tuấn nắp ha ha nay đây kha, vơi chơi đây, đâm chơi đây, biến hết hết té té, lắt chื, à lắt คัดเจอตาการเงินขึ้นใหญ่มาสูงการงานการกล้าขายขึ้นใหญ่มาสูงก็อนหนึ่งเรียว่าเป็นตัวนับรีค่ะตัวนับสามห้าำนั้นก็5้าสามห้ามาสูงค่ะ